คนที่แบบผิว sensitive อ่ะมันจะมีความผดแดงๆขึ้นนะป่านแปะประมาณ สามถึงห้า นาทีนะ ตอนเช้าตื่นมารู้สึกว่าเออผิวมันค่อนข้างกลับมาเป็นปกติ ตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่าชอบมาก ให้ใครใช้ก็ชอบ จับผิวแล้วผิวมันเย็นแบบเย็นมากทุกคนเย็นแบบเย็นกว่าอยู่ในห้องแอร์ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป่านนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาในหมวดหมู่ของสกินแคร์อีกแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆช่วงหลังๆอ่ะป่านมีการแบบเปลี่ยน skincare routine หรือว่าปรับเปลี่ยนการใช้สกินแคร์นิดนึง ก็เลยอยากมาอัปเดต วันนี้ที่ป่านจะมารีวิวนะคะ ก็คือ Toner Pad ค่ะ ถ้าใครเคยเห็นช่างแต่งหน้าสายเกาหลีสายญี่ปุ่นน่ะน่าจะเคยเห็นผ่านๆตามมาบ้างว่าเขาจะแปะแผ่นขาวๆที่หน้าแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยแต่งตาไปก่อน แล้วค่อยดึงออก อันนั้นแหละคือ Toner Pad นะคะ ก่อนที่เราจะไปถึง Toner Pad นะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าโทนเนอร์คืออะไรทำไมเราถึงจะต้องใช้โทนเนอร์เนาะจริงๆแล้วในอดีตโทนเนอร์เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบขวดแบบนี้ ซึ่งจะเป็นน้ำใสๆไม่ได้หนืดไม่ได้มีความข้นอะไรนะคะ อาจจะเป็นแบบใสๆสีน้ำตาลหรือใสๆสีขาวเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่แบรนด์เนาะซึ่งโทนเนอร์นะคะหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยก็คือเอาไว้ปรับสมดุลผิวหรือว่าปรับค่า พี เอช ผิว ถามว่าทำไมเราถึงจะต้องปรับค่า พี เอช เนาะคือผิวของเราอะค่ะมันมีค่า พี เอช ที่แตกต่างกัน บางคนไปล้างหน้ามาไปใช้สบู่หรืออะไรก็ตามอะทุกอย่างอะมันทำให้ค่า พี เอช ผิวของเราอะสามารถเปลี่ยนได้ ดังนั้นโทนเนอร์ค่ะเขาก็จะเข้าไปปรับสมดุลก่อนให้ พี เอช ของเราเนี่ยอยู่ค่ากลางๆที่เราสามารถรับสกินแคร์ตัวต่อไปได้นะคะ ทีนี้เราพูดถึงโทนเนอร์ทั่วไปไปแล้วนะคะ เรามาพูดถึง Toner Pad กันบ้างว่าคืออะไรนะคะ ก็อย่างที่ปานบอกนะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราต้องใช้โทนเนอร์นี้สำลีแล้วก็หยดลงไปใช่ไหมแต่ปัจจุบันนะคะเขาเอามาควบรวมกันก็คือทำมาเป็นกระปุกแบบนี้จะมีเนื้อโทนเนอร์ข้างใน แล้วก็มีสำลีมาให้เลย สามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วและความสบายนะคะ ซึ่งป่านจะขออนุญาตแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆนะคะ ก็คือกลุ่มแรกนะคะ ป่านจะแบ่งเป็นกลุ่มของผลัดเซลล์ผิว แล้วก็กลุ่มที่สองนะคะ จะเป็นกลุ่มที่ช่วยเติมความชุ่มชื้น หรือว่าปลอบประโลมผิวนั่นเองนะคะ ทีนี้เราสามารถสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะว่า Toner Pad กลุ่มไหนช่วยผลัดเซลล์หรือกลุ่มไหนเน้นปลอบประโลมผลัดเซลล์ดูง่าย ๆเลยทุกคนในแผ่นของเขานะคะ จะเป็นแผ่นที่มีความขรุขระ แบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะจะเป็นด้านเรียบ แบบนี้ ด้านที่ขรุขระนะคะ เขาจะเอาไว้ให้เราสามารถวนนะคะ แล้วก็เช็ดทั่วหน้าได้ อันนี้จะช่วยเรื่องการแบบผลัดเซลล์ผิวนะคะ เอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก การทำแบบนี้มันจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส แล้วก็กระชับรูขุมขนด้วย ส่วนด้านเรียบของเขาเนี่ยเราก็สามารถเอามาแปะมาร์คเหมือนมาร์คหน้าได้ประมาณนี้เนาะ ตัวแรกในกลุ่มผลัดเซลล์ที่ปั่นมีนะคะ ตัวนี้คือ ซี เอ็น พี Laboratory Propolis Energy Ampule Pad นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Toner Pad ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว ลักษณะของขวดเขาก่อนเลยนะคะ คือเปิดออกมาปุ๊บเขาจะมีแผ่นรองแบบนี้ แล้วก็ให้เราสามารถวางที่คีบไว้ได้เนาะแล้วก็ด้านในนะคะถึงจะเป็นบรรจุ Toner Pad นะคะ ทีเนี้ยป่านชอบแพ็กเกจอันนี้มาก เพราะป่านรู้สึกว่ามันทำให้มันสามารถกันน้ำ Toner Pad อะไม่ให้มันไหลออกมาเวลาเราเดินทางได้ค่ะ หลาย ๆ แบรนด์เลยอะพอมันไม่มีที่กันอะน้ำของ Toner Pad อะบางทีมันไหลซึมออกมาข้างๆขวดเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้คือแบบกันดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าวางได้อะมันสะอาด ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของแผ่นแปะก่อนแล้วกัน แผ่นของเขาอะค่ะ จะเป็นแผ่นที่สำหรับป่านนะ ค่อนข้างมีไซส์ที่เล็กค่ะ คือถ้าเทียบกับหน้าก็คือแบบแปะได้แค่หน้าแก้มอะมันจะไม่ค่อยทั่วหน้าเท่าไหร่ ถ้าอยากจะแปะทั่วหน้าอาจจะต้องใช้แบบหลายแผ่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มาพูดถึง ingredient กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม แล้วก็วิตามิน บี ห้า ซึ่งช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็โปรไบโอติกเนาะทำให้ผิวแข็งแรงกระชับรูขุมขนนะ ส่วนตัวนะคะ ingredient เขาอะอย่างที่บอกว่าเขามีวิตามินเยอะ เพราะฉะนั้นอะถ้าใครเคยใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่มีเออวิตามินเยอะๆอะกลิ่นมันวิตามินมันจะแบบชัดมากๆนะคะ เรื่องกลิ่นก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะแต่ส่วนตัวปัดก็ไม่ติดอะไรรู้สึกว่าหอมดี เรื่องของการผลัดเซลล์ส่วนตัวคือรู้สึกว่าเขาอะสามารถผลัดเซลล์ได้ดีจริง ๆ แต่ปันต้องบอกก่อนว่าแบบเป็นคนผิวแห้งที่ผิวบางด้วย แล้วก็ระคายเคืองค่อนข้างง่าย ตัวนี้ถ้าป่านใช้ติดกันน่ะมันจะแอบมีความระคายเคืองที่ผิวมานิดนึง คือมันอาจจะมีความแบบความแดงหรือว่าเป็นผดเล็กๆนิดนึง ซึ่งมันไม่ใช่อาการแพ้นะ มันแค่เป็นความระคายเคืองจากการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ป่านแนะนำว่าน่าจะเหมาะกับคนที่เป็นคนผิวผสมหรือผิวมันมากกว่า ส่วนตัวคนที่ผิวบางมากๆ หรือผิวที่แพ้ง่ายอยู่อะไรเงี้ย อันนี้อาจจะเกิดการระคายเคืองได้นะคะ ตัวนี้ป่านเคยใช้ให้ลูกค้าที่เป็นคนผิวมันนะ หรือว่าผิวผสม ป่านรู้สึกว่าเขาช่วยได้มากๆเลย ป่านสามารถใช้ตัวนี้แล้วลดขั้นตอนสกินแคร์ตัวอื่นๆได้อะแล้วเขาช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันด้วย เพราะฉะนั้นคนผิวมันอะป่านยังแนะนำตัวนี้อยู่นะ ถึงแม้ว่าแบบเออป่านอาจจะมีความระคายเคืองแต่ว่าอย่างที่บอกว่าผิวของเราอ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะวิธีใช้ก็คือแปะ Toner Pad อะค่ะ ประมาณ สาม จุดก็คือจุดนี้จุดนี้แล้วก็หน้าผากนะคะ แปะทิ้งไว้เลยแล้วก็แต่งตาไปก่อน แปะไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆแบบเช็ดทั่วหน้านะ ตัวนี้มันจะกระชับรูขุมขนแล้วก็ควบคุมความมันด้วยเนาะต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น Toner Pad ผลัดเซลล์ผิวอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือ NEEDLY Daily Toner Pad นะคะ เป็นแบรนด์ดังเลยแหละ ถ้าคนที่แบบว่าเริ่มใช้ Toner Pad น่าจะรู้จักแบรนด์นี้นะคะ กระปุกเขาค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เขาจะใส่ที่คีบแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นแผ่น Toner Pad นะคะ ซึ่งแผ่นของ Needly อ่ะป่านชอบมากเพราะว่ามันใหญ่สะใจมาก ด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านที่มีความขรุขระตะปุ่มตะป่ำเนาะะส่วนอีกด้านก็จะเป็นด้านเรียบแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือเป็นแผ่นที่แบบใหญ่สะใจ แปะทีเดียวก็คือเต็มหน้านะคะ เวลาป่านใช้ตัวนี้ป่านใช้แค่สองแผ่นก็คือแปะอย่างนี้ แล้วก็แปะสักพักแล้วก็อาจจะไปแปะหน้าผากด้วยนิดนึง แต่ว่าคือสองแผ่นป่านว่าเพียงพอแล้วแผ่นเขาใหญ่มาก มาพูดถึง ingredient นะคะ ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของ บี เอช เอ แล้วก็ พี เอช เอ นะคะ บี เอช เอ เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว สิวหัวดำต่างๆ ใครที่เป็นแบบสิวเซียนสิวหัวดำตัวนี้ช่วยผลัดได้นะ แล้วก็มีส่วนผสมของ พี เอช เอ พี เอช เอ เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสแล้วก็ปลอบประโลมผิวนะคะ ทีนี้มาพูดถึงกลิ่นกันบ้าง ส่วนตัวนะสำหรับปานอะมันแทบไม่มีกลิ่นเลยอะกลิ่นจางๆจากส่วนผสมของเขา แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแบบน้ำหอมหรืออะไรเงี้ยมากมายนะคะ คือใช้แล้วรู้สึกว่าเออสบายดีนะคะสำหรับโทนเนอร์ตัวนี้นะคะป่านรู้สึกว่าเป็นโทนเนอร์ผลัดเซลล์ผิวที่สามารถใช้ได้ทุกวันสำหรับผิวป่านนะ ที่เป็นคนผิวแห้งแล้วก็มีความระคายเคืองง่าย ผิวบางอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยใช้ทุกวันไม่ได้รู้สึกว่าระคายเคืองอะไรนะคะ ไม่ได้มีความแบบเป็นผดเป็นผื่นอะไรเกิดขึ้นนะคะป่านสามารถใช้ได้เลยเช้าเย็น เลยเป็นตัวที่แบบใช้ค่อนข้างที่จะบ่อย ถ้าในแง่ของความชุ่มชื้นนะคะ ตัวที่แบบพูดไปก่อนหน้านี้คือของ ซี เอ็ม พี อ่ะป่านรู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นมากกว่า ตัวนี้มันจะเป็นความแบบผิวเย็นๆ สบายๆผลัดเซลล์ผิวแบบเบาๆ อะไรแบบนี้ แล้วก็อย่างที่เขาบอกสมชื่อเขาคือมันเป็น Daily Toner Pad มันสามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆ แล้วป่านคิดว่าน่าจะเหมาะกับทุกสภาพผิว ตัวนี้ป่านรู้สึกว่าเขาช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนได้ดีจริงๆ กระชับขึ้นมันอาจจะไม่ถึงขั้นหายไปเลยนะทุกคน แต่ว่าผิวมันดีขึ้นจริงๆอ่ะ มันแบบรูขุมขนมันเล็กลงนะคะกลุ่มผลัดเซลล์ไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงกลุ่มที่เน้นเรื่องของการเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ปลอบประโลมผิวกันบ้างนะคะ กลุ่มนี้สังเกตง่ายๆเลยนะคะ แผ่นของเขานะคะจะเป็นแผ่นเรียบแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ คือจริงๆ กลุ่มนี้เขาจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการแบบเหมือนเราเอาไปถูวนอะไรมากมายอ่ะเขาจะเน้นแปะไว้ที่ผิวหรือว่าแบบเช็ดเช็ดที่ผิวเบาๆ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ตัวแรกเลยแล้วกันในกลุ่มนี้นะคะที่ป่านค่อนข้างที่จะใช้บ่อยตัวนี้คือ NEEDLY CICACHID Chilling Pad นะคะ ซึ่งส่วนประกอบของเขาเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นส่วนประกอบจากสารสกัดธรรมชาติเนาะ ก็จะมีพวกบัวบก ใบสน wormwood ซึ่งส่วนประกอบของเขานะคะ จะเน้นในเรื่องของการช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดอุณหภูมิผิวนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวผด ผิวแพ้ง่าย เป็นผื่นแดง ตัวนี้จะช่วยเรื่องนั้นด้วย ช่วยลดให้พวกผื่นแดงอะไรต่างๆเนี่ยมันแบบบางเบาลงหรือว่ามันสงบลงได้นะคะ ส่วนตัวชอบใช้ตัวนี้ในช่วงที่รู้สึกว่าผิวปานอ่อนแอ เช่นแบบไปเจอมลภาวะมาเยอะๆ ต้องใช้หน้ากลางแจ้งเยอะๆ แล้วบางทีอะคนที่แบบผิว sensitive อะมันจะมีความผดแดงๆขึ้นนะทุกคนมันจะไม่ใช่สิวนะ แต่มันจะเป็นเหมือนแบบผื่นแดงๆขึ้นหรือหน้าแดงๆอะไรเงี้ยที่หน้าแก้มอะก็จะแปะตัวนี้เลย ซึ่งรู้สึกว่าหลังจากแปะแล้วอะแปะประมาณ สามถึงห้า นาทีนะ ตอนเช้าตื่นมารู้สึกว่าเออผิวมันค่อนข้างกลับมาเป็นปกติ หรือว่าในช่วงที่ช่วง พี เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นนะผิวผู้หญิงจะอ่อนแอกว่าปกตินิดนึง ป่านก็จะใช้ตัวนี้แปะนะคะ รู้สึกว่าเออช่วยได้มากๆจริงๆ แล้วก็ผิวเย็นขึ้นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องของความชุ่มชื้นเนาะส่วนตัวรู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบให้ความชุ่มชื้นสูงมากอะไรอย่างเงี้ยป่านรู้สึกว่ายังมีตัวอื่นที่ให้ความชุ่มชื้นมากกว่า แต่ถ้าในเรื่องของการปลอบประโลมผิวหรือว่าผิวที่อ่อนแอผิวแพ้ง่ายป่านให้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย เรื่องของแพ็กเกจนะคะเขาก็จะเป็นเหมือน Neatly ตัวที่แล้วเลยที่เป็นตัวผลัดเซลล์เนาะก็คือเปิดออกมาจะเป็นอันนี้ ที่ใส่ที่คีบนะคะ อยู่ที่ฝาแล้วก็เป็นตัว pad อยู่ด้านในนะคะ ซึ่ง pad ของเขาอะใหญ่มาก แปะสองอันคือแบบทั่วหน้าแล้วนะคะ กลิ่นตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขามีส่วนผสมของพวกแบบ herb สมุนไพรบัวบกนู่นนี่นั่นเนาะ กลิ่นเขาจะเป็นความแบบกลิ่นธรรมชาติอะกลิ่นสมุนไพรอะกลิ่นแบบสบายกลิ่นเหมือนแบบเหมือนเราไปเข้าสปา feel นั้นเลยทุกคนฝันเลยชอบใช้ชอบใช้มากๆ ตัวนี้คิดว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้คือ Round Lab Bird Juice Moisturizing Pad นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่าชอบมาก ให้ใครใช้ก็ชอบ ไปสอนในคลาสแต่งหน้าก็มีแต่คนชอบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เฮ้ยทำไมคนถึงชอบใช้อันนี้กันนะ อย่างแรกก่อนพูดถึงแพ็กเกจก่อนนะคะ เขาจะเปิดออกมาเป็นฝาแล้วทุกคน เขาไม่มีตัวล็อกอะไรเลยที่มันเป็นตัวเอ่อล็อกที่คีบอะอันนี้คือถือว่าแบบถ้าปรับปรุงอันนี้จะดีนิดนึง <laughs> คือมันแบบเราไม่รู้จะวางที่คีบไปตรงไหนอะเราก็ต้องวางไว้ใน ตัว แบบทับแพดไปเลยอะเรารู้สึกว่าเออมันแอบแบบใช้งานยากนิดนึงนะคะ ส่วนตัวเนื้อแผ่นของเขาอะค่ะจะเป็นแผ่นที่บางมาก เป็นแผ่นเรียบที่มีความแบบบางเวอร์เวอร์ เขาจะเป็นรูปเหมือนมีความแบบให้วางตามช่วงเนี้ยของใต้ตาได้อะก็คือแบบสามารถอย่างเงี้ยแปะที่ใต้ตาอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ แต่ว่าข้อดีของความบางของเขาอะมันทำให้มันแนบกับผิวไปเลยอะเหมือนแบบแนบสนิทกับผิวมันไม่ค่อยเพเยอเวลาที่เราแปะลงบนหน้านะคะ แล้วก็ sizing ของแผ่นค่อนข้างที่จะพอดีนะ คือไม่ไม่ได้ใหญ่เกินไม่ได้เล็กเกินนะคะ เป็นตัวที่ใช้บ่อยเหมือนกันตัวนี้นะคะ พูดถึงจุดเด่นของเขาก่อนนะคะ จริงๆ ingredient ของเขาอะหลักๆเลยนะคะ คือเรื่องของการพวกเติมน้ำให้กับผิว แต่อีกส่วนหนึ่งที่เด่นสำหรับเขามากๆเลยคือ เขาช่วยทำให้ ผิวของเราเนี่ยเย็นลงและเย็นจริงๆ มันเย็นมากมันเย็นกว่าทุกแบรนด์ที่ใช้ คือมันแบบแปะไปปุ๊บอะถึงเวลาสัก สามถึงห้า นาทีอะจับผิวแล้วผิวมันเย็นแบบเย็นมากทุกคนเย็นแบบเย็นกว่าอยู่ในห้องแอร์มันทำให้เราอะสามารถแต่งหน้าต่อได้ง่าย คือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาที่ผิวเราเย็นมากๆอะผิวอะมันจะสามารถรับเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์อื่นๆได้ดี อันนี้ก็คือเย็นจริงเย็นจังใครที่แบบว่ามีอุณหภูมิผิวร้อนๆเป็นคนผิวมันแล้วอุณหภูมิผิวสูงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสกินแคร์ไม่ค่อยซึมหรือแต่งหน้าต่อไม่ได้ตัวนี้คือช่วยได้มากๆคือมันทำให้ผิวเย็นมากจริงๆคือมัน calm ผิวได้ดีมากเลยค่ะและด้วยความที่เขาทำให้ผิวเย็นนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าใช้แล้วสบายที่สำคัญคือตัวเนื้อโทนเนอร์ของเขาอะมันไม่ได้หนืดเกินมันมีความแบบเติมความชุ่มชื้นแต่มันยังสบายผิวอยู่มันซึมได้เร็วมันไม่ได้มีอะไรกองอยู่บนผิวก็เลยน่าจะเป็น toner pad ที่เหมาะกับทุกสภาพผิวใช้ได้กับทุกคนใครที่อยากเติมน้ำให้ผิวแล้วหาตัวที่รู้สึกว่าสบายผิวมากๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือตัวนี้เลยใช้ได้ทุกวันเช้าเย็นพูดถึงกลิ่นของตัวนี้นะคะไม่มีกลิ่นเลยป่านคิดว่าคนที่แพ้ง่ายหรือคนที่ระคายเคืองง่ายสามารถใช้ได้นะคะแล้วก็ใครที่เป็นคนแบบมีความแบบแดงๆผิวแห้งลอกตัวนี้ก็ปลอบประโลมผิวได้ดีเหมือนกันนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้ทุกคนใช้นะคะรับรองว่าแบบใช้แล้วชอบแน่นอน ตัวสุดท้ายแล้วนะคะตัวนี้คือ Anua Birch Moisture Boosting Pad ตัวนี้นะคะเขาจะต่างกับตัวอื่นนิดนึงคือเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเชิงว่าเป็น Toner Pad ซะทีเดียวนะคะแต่ว่าเขาเป็น pad ที่สามารถใช้หลังการใช้โทนเนอร์ตัวอื่นได้สมมุติว่าเราใช้โทนเนอร์แบบนี้ทำความสะอาดผิวไปแล้วเราก็เอา pad ตัวนี้แปะทับนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าทำให้ผิวของเราอะชุ่มชื้นได้มากขึ้นนะคะตัวนี้ส่วนผสมหลักๆเลยนะคะที่เขาชูโรงเลยก็คือเป็นส่วนผสมจากต้นเบิร์ชนะคะแล้วก็แตงกวาซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ปลอบประโลมผิวนะคะส่วนตัวตัวนี้คือเดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อน ไม่มีกลิ่นอะไรเลยด้วยความที่เป็นแผ่นตาข่ายแบบนี้นะคะส่วนตัวเขาทำมาเพื่อแปะไว้ที่ผิวแต่ไม่ได้ทำมาเพื่อแบบเหมือนเอาไว้เช็ดผิวเหมือนตัวอื่นๆเนาะเพราะรู้สึกว่าความเป็นตาข่ายอ่ะมันไม่ได้สะดวกที่จะไปเช็ดผิวขนาดนั้นนะคะแต่ตัวนี้ต้องบอกว่ามีความชุ่มชื้นสูงมากสูงที่สุดในทุกตัวที่รีวิวมาก่อนหน้านี้ป่านเคยให้นักเรียนในคลาสเรียนแต่งหน้าตัวเองทดลองนะทุกคนก็คือครึ่งหน้าแปะตัวอื่นแล้วก็ครึ่งหน้าแปะตัวนี้ปรากฏว่าคนที่มีผิวแห้งแห้งแบบแห้งลอกตัวนี้มันทำให้แปะแล้วสามารถแต่งหน้าต่อได้โดยที่ขุยมันน้อยลงมากๆในขณะที่อีกด้านหนึ่งอะที่เราใช้แผ่นโทนเนอร์ตัวอื่นที่เติมน้ำนะมีความยังเห็นขุยอยู่แล้วก็มีการแต่งหน้าแล้วมันยังลอกอยู่แต่ตัวนี้ช่วยให้อาการลอกแห้งคือมันหายแล้วมันดีขึ้นมากๆแต่งหน้าต่อได้เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้แนะนำเลยสำหรับใครที่ เป็นคนผิวขาดน้ำจริงๆแล้วเป็นตัวที่ต้องการการเติมน้ำอย่างเร่งด่วนนะคือแบบแนะนำตัวนี้เลยนะคะแต่ข้อเสียของเขาก็มีคือด้วยความที่เนื้อเขามีความชุ่มชื้นสูงแล้วก็เข้มข้นมากค่ะเขาจะซึมช้ากว่าตัวอื่นนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ถ้าใช้แล้วอ่ะจะต้องให้ระยะเวลาในการซึมของเขานิดนึงนะอาจจะต้องแบบนวดนวดนิดนึงแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะกว่าเขาที่จะซึมลงบนผิวแต่รับรองว่าถ้าใครผิวแห้งลอกอ่ะใช้ตัวนี้แต่งหน้าต่อได้แบบง่ายขึ้นมากๆแน่นอนค่ะโอเครีวิวไปครบแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวมาจัดอันดับกันดีกว่านะคะเผื่อจะเป็นไกด์ให้ทุกคนไปช้อปปิ้งตามนะคะตัวแรกให้เลยอันดับหนึ่งในใจแล้วรู้สึกว่ามันใช้ง่ายใช้ได้กับทุกคนแล้วก็ชอบ feeling มากๆนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ Round Lab นะคะคือที่ชอบคือรู้สึกว่าอย่างแรกเลยเขาทำให้ผิวมันเย็นขึ้นเย็นสบายผิวจริงๆอ่ะคืออยากให้ทุกคนลองไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าผิวมันเย็นแล้วรู้สึกว่ารูขุมขนกระชับแล้วมันรู้สึกว่ามันแต่งหน้าต่อง่ายแล้วความชุ่มชื้นที่ใส่ให้มาก็เยอะพอดีคือคือเออไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่ามันดีจริงๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าต้องการ Toner Pad ที่เน้นเติมความชุ่มชื้นอะตัวนี้ทำได้ดีมากใช้ง่ายซึมง่ายซึมไวไม่เหนอะหนะนะคะอันดับสองที่ให้นะคะก็เป็นตัวนึงที่ชอบมากๆเหมือนกันก็คือน้อง Needly สีเขียวนะคะที่ให้ตัวนี้เป็นอันดับสองเพราะว่าส่วนตัวป่านเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายเวลาป่านไปเจอมลภาวะหรือวันไหนที่แบบไปเจอฝุ่นข้างนอกเยอะๆอะกลับบ้านมาบางทีมันจะมีความเป็นผื่นแดงอะตัวนี้มันช่วยปลอบประโลมผื่นที่แดงๆของป่านอะให้มันแบบหายไปได้อะแล้วก็รู้สึกว่าเออหลังใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่าสิวใหม่มันไม่ค่อยเกิดอะอยากแนะนำนะคะสำหรับใครที่ผิวเป็นสิวง่ายผิวเป็นผื่นแดงแพ้ง่ายนะคะแนะนำน้อง Needly สีเขียวเลยนะคะ อันดับที่สามนะคะให้เป็นน้อง Needly สีขาวนะคะตัวนี้อย่างที่บอกว่าคนผิวแพ้ง่ายหรือว่าคนที่ผิวบางผิวแห้งอย่างเราอ่ะมันหาสกินแคร์หรือว่าโทนเนอร์ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแต่ไม่ระคายเคืองได้ยากแต่น้องคนนี้คือใช้ได้แล้วไม่ระคายเคืองเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราสบายใจที่เราจะผลัดเซลล์ผิวนะคะคือจริงๆแล้วผิวที่ดีอ่ะอย่างที่บอกว่าผิวมันต้องมีการผลัดเซลล์สม่ำเสมอผิวมันถึงจะมีความเรียบนะคะสิวหัวดำต่างๆมันถึงจะจางหายไปมันถึงจะกระจ่างใสนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยทำได้ดีแล้วก็หลังจากการใช้ตัวนี้นะคะป่านใช้มาเกือบเดือนป่านรู้สึกว่ารูขุมขนหน้ากงหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ยมันมีความกระชับขึ้นแล้วผิวโดยรวมมันดูใสขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะก็เลยให้น้องเป็นอันดับสามค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Toner Pad ที่ป่านอยากมาแชร์นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ป่านใช้ Toner Pad มานะคะป่านรู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นมากๆ หลายๆอย่างมันแบบดีขึ้นดีขึ้นจนทุกคนทักก็เลยอยากมารีวิวให้ดูนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป่านด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ป่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ